สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนวลหล้านะคะ เป็นคนหมู่บ้านเดอะลอเหนือ รัฐฉาน เมียนมาค่ะ เป็นคนเชียงตุง เหตุผลที่จะทำยูทูบนะคะ ก็มีคนแนะนำหลายคนค่ะ แล้วก็อยากจะลองดูก็ไม่เสียหายเนาะ แล้วก็อยากถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย เผื่ออีกหลายๆ ปีข้างหน้า มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็เก็บไว้ดูได้ค่ะ แรงบันดาลใจที่จะถ่ายคลิป คืออยากเก็บภาพบรรยากาศที่เป็นชนบทแบบนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าอีกหน่อยนึงคือมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะ เราถ่ายเก็บไว้ให้ลูกให้หลานข้างหน้าได้ชมเนาะ คือแบบก็แอบเสียดายเหมือนกัน <laughs> ยุคสมัยเปลี่ยนไป อะไรก็เปลี่ยนหลายๆ อย่าง ก็อยากจะบันทึกภาพบรรยากาศแบบชนบท หมู่บ้านเก่าแก่ แล้วก็การทำอาหารของคนเชียงตุงแบบนี้เอาไว้ค่ะ ปี 2020 เป็นช่วงของโรคระบาดโควิดนะคะ ก็เดินทางไปไหนไม่ได้ อยู่แต่บ้าน แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะถ่ายทำเก็บบรรยากาศในหมู่บ้านนะเนาะ ตอนนี้ประเทศเมียนมาคือคนติดโควิดอะเกือบ 10,000 คนแล้ว แล้วก็อาจจะมีโอกาสปิดหมู่บ้านกันอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ก็เราจะผ่านช่วงโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ ก็คลิปนี้อาจเป็นคลิปแรกนะคะ ที่จะถ่ายลง YouTube แล้วก็จะมีคลิปต่อๆ ไป ก็จะพยายามพูดให้มากขึ้น พูดให้เก่งขึ้นนะคะ ก็ฝากติดตามช่องนวลหล้าเชียงตุงนะคะ จาก YouTube แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ